กว่าจะเป็นหนึ่งโพสต์ของ Pajansmoney เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็จริงๆโพสต์ในคลิปเนี่ยเหมือนมาเป็น feel แบบ เรามาเปิดดูหลังบ้านกันนะครับทุกคนว่า สภาพมันเป็นแบบประมาณไหน ก็เลยไม่ได้มาในลุคแบบชุดสูทเซ็ตผมขนาดนั้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่าก็คือส่วนตัวเนี่ยอยากให้รู้ว่าจริงๆ เอ่อมาลองดูหลังบ้านกันครับว่า เวลาที่ผมทำโพสต์ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยจนมาถึงสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เลยคลิปเนี่ยอยากมาลองทำให้กับทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่อาจจะกำลังทำโพสต์ผ่าน canva นะครับ หรือว่าใครบางคนที่อาจจะทำคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าเออมันจริงๆคร่าวๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูในคลิปนี้กันครับ เชิญเลยครับ โอเคครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าแบ่งเป็นสอง สองช่วงง่ายๆเลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยคือก็ต้องคิดก่อนว่าจะสื่ออะไรบ้างนะครับ อยากทำคอนเทนต์อะไรง่ายๆนะครับ ก็เลยทางทางส่วนตัวของผมเองนะครับ มีอยู่สองส่วนด้วยกัน คือปกติหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะมีสองคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์แรกเนี่ยก็คือจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับข่าวสารการลงทุนนะครับ ในประจำสัปดาห์ของทาง สรุปจากทาง Finnomena นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้ทำสรุปนะครับ ก็มีการขออนุญาตกันเบื้องต้นแล้วนะครับ ส่วนอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับจริงๆเป็นสมมุติว่าเป็นตัวอย่างของ Finnomena เป็นทางนี้แล้วกันนะครับ ขึ้นมาล่าสุดนะครับที่ทำไว้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกประกันชีวิตนะครับ ซึ่งจริงๆข่าวสารส่วนใหญ่เนี่ยผมอิงมาจากทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ก็เดี๋ยวผมโชว์ตัวอย่างที่เป็นโปรบัตรทางนี้นะครับ ซึ่งจริงๆตัวอย่างโปรบัตรเนี่ยเราจะมา ลองทำให้เห็นดูเบื้องหลังจริงๆนะครับว่าผมเนี่ยทำยังไงนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็พอในส่วนของพอเป็นหน้าเว็บไซต์อะครับ ต้องบอกเบื้องต้นก่อนเนาะว่าถ้าเกิดทำง่ายๆแบบใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกอาจจะเป็นทางคอมนะครับ แบบมันจะกดอะไรง่ายกว่าเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านใดใช้เป็น iPad จริงๆเนี่ย iPad สามารถทำได้นะครับ ซึ่งจริงๆงานล่าสุดอันนั้นที่ผมทำเนี่ยก็เป็น iPad เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าแค่มีมือใช้ผ่านคอมเนี่ยก็จะช่วยเซฟเวลาให้เราได้นิดนึงนะครับ โอเค ก็พอเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมลบงานนี้ก่อน โอเค ก็พอเข้าปุ๊บ ล็อกอินปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับว่ามันทำได้ประมาณไหนยังไงบ้าง มีขั้นตอนประมาณไง โอเค เราก็มาสร้างงานออกแบบกันก่อนนะครับ กด Post Instagram ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ เราไม่ได้เป็นคลาสสอนนะครับ ถ้าสอนเนี่ย เดี๋ยวรอประกาศเดือนหน้านะครับ มาลงเรียนกันได้ นี่ขายของอีกแล้วนะครับเนี่ย โอเค นะฮะ ก็เทมเพลตนะครับ ผมใช้คำว่า colorful นะครับ pastel เดี๋ยวมาดูอันต้นฉบับกันนะฮะ ว่าเป็นยังไง นี่อันนี้นะครับ ซึ่งต้นฉบับจริงๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคืออันนี้เลยนะครับ ย้ำว่าอันนี้จริงๆนะครับ แต่ว่าผมมาเปลี่ยนตัวสีเอาเดี๋ยวผมคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเขียวให้ล้อกันกับต้นฉบับนะครับ ที่ผมทำเมื่อกี้เนาะ ม่วงนะครับ แล้วก็ชมพูโอเค แต่ว่าผมรู้สึกว่าข้างหลังอะสีแบบเนี้ยคือมันเป็นสีนี้จริงๆครับ แต่ผมอะทำให้ทุกสีอะมันจางลง ให้ดูแบบไม่ไม่เด่นเกินไปแล้วกันเนาะ
จางลงนิดอ่ะโอเค แล้วก็สีนี้ก็จางลงนะครับ ให้ดูแบบสว่างๆเบาๆหน่อยอมเข้มไปนิดนึงนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็สีม่วงนะครับ จางลงหน่อย โอเค เป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็สีชมพูอ่อนลงนะครับ
โอเค สมมติเป็น feel ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าอ่ะอันนี้ต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวเอาต้นฉบับมาให้ดู นี่วิงวิงเหมือนกันแล้วไหมฮะ ข้างหลังเหมือนกันเนาะ ถัดไปครับ ก็สร้างกรอบ เพราะว่าส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่าถ้าเรามีกรอบเนี่ย ข้อความเราจะได้เด่นขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนข้อความเป็นสีเทา นี่ผมใช้สีขาวนะครับ อ่ะสีเทาอ่อนๆ อ่ะสีขาวก็ได้ แล้วก็ขยายให้เต็มครับ เต็มนี้เลยนะฮะ แล้วก็ดูตามกรอบเห็นไหมครับ มันจะมีกรอบอยู่ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วแล้วผมก็ทำให้มันจางลงนิดนึงเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นข้างหลัง อ่ะ สมมติสักหกสิบ แล้วก็เอาตรงนี้ครับ เอาเอฟเฟกต์ที่เป็นตัวเงาที่มีอยู่เดิมออกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเราไปก่อนนะครับ ว่าโปรบัตนะครับ อ่า แล้วก็เอาแบบเด๊ะๆเลยนะฮะ เมษายน เหมือนเรามากางเบื้องหลังกันนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นฟอนต์มะลินะครับ ฟอนต์หากินของผมเอง แล้วก็ทำเป็นตัวเข้ม เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถามว่าทำไมจำได้ อ๋อ อัดเทคมาหลายหลายรอบแล้วครับ <laughs> ทุกคนมันแก้ มันแก้เยอะมากนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็อัดได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ขยายครับ โอเค อ่ะ เริ่มมีแบบ เค้าโครงความเป็นไปได้ คล้ายกับต้น original นะฮะ แล้วก็ส่วนตัวมันมีอยู่สี่ สี่ อ่า ประมาณสามกล่องข้อความนะครับ เพิ่มเติมเนาะ ข้างบนอ่ะผมพิมพ์ไว้ว่าแบบเป็น
ข่าวสารที่ต้องรู้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องบัตรเนาะที่ต้องรู้ โอเคเอ้ขออภัยเสียงน้องหมาด้วยนะครับ น้องกำลังกัดกันอยู่ โอเค ก็อ่าแล้วก็ย่อให้เล็กลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเด่นไป ข้างส่วนข้างล่างนะครับ ผมใช้คำว่าเดี๋ยวผมก๊อปแล้วกันเนาะ ก็กดจุดสามจุดนะครับ แล้วกดคัดลอก แล้วก็ดูข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมใช้คำว่าปีแรกสำหรับปีแรกและปีต่อนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้จักคำนี้เนาะ ก็เป็น feel แบบปีแรกเหมือนแบบ
วางแผนครั้งแรกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ครั้งครั้งถัดไปก็เป็นปีต่อ อ่า เอาพิมพ์ผิดนะครับ โอเค แล้วก็ที่สำคัญครับขาดไม่ได้ครับ โลโก้ผมเองนะฮะ ย่อนิดนึงก่อน แล้วก็ถ้าเอาแบบเป๊ะๆเนี่ย ผมใช้ขยายตัวอักษรนิดนึงให้ดูชัดขึ้นครับ นี่กดตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Open Sans เป็นข้อความอีกอันหนึ่งขึ้นมา อ๋อ เดี๋ยวขอโทษนะครับ กดข้อความใหม่ก่อน อ่าเราก็กดเพื่อเพิ่มในส่วนของ Pajansmoney นะครับทุกคน โอเค ก็พิมพ์ P A J A N นะครับ S M O N E Y แล้วก็เป็นตัวเอียง แล้วก็ตัว S เนี่ยผมใช้เป็นสีน้ำเงิน ไม่รู้ผมเคยบอกไหมนะครับ ตัว S เนี่ยมาจากชื่อผมเองนะครับ ก็เลยใช้เป็นสีนี้แยกขึ้นไป อ่ะโอเค แล้วก็ย่อนิดนึง โอเค อ่ะ รวม process เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ เฉพาะหน้าแรก แล้วก็ถัดไปนะครับ จะเป็นในส่วนของเอ่อ emotion นะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปโอเค ก็มีรูปบัตรเครดิตซ้ายบนนะครับ เพราะว่าเป็นโปรบัตรเนาะ ผมก็พิมพ์บัตรเครดิตนะครับ พิมพ์ตรงๆเลยนะฮะ บัตรเครดิต โอเค แล้วก็เลือกบัตรตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็หมุน โอเค ก็คลิกมา อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขัน เพราะเป็นวันสงกรานต์นะครับ อ่ะ ก็เอารูปขันนี้มาใช้นะครับ โอเค ซึ่งจริงๆ process เนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าในหน้าอื่นนะ ถ้าเกิดอัดอีกเนี่ย อาจจะกินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แต่ว่าให้ทำเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ พอหน้าอื่นนะก็แค่กด copy หน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เปลี่ยนข้อความนะครับ ข้อความนี้ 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 เอาออกนะครับ แล้วก็เอาโปรบัตรที่อิงมาจากในบริษัทนะครับ อันเนี้ยอิงจากหน้าเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ก็มีธนาคารนี้ ธนาคารนี้ ธนาคารนี้ คือเอา เอารายละเอียดนะครับมาแปะ แล้วก็ใส่ข้อความสั้นๆ เนี่ย เดี๋ยวผมอิง อ่ะ เดี๋ยวผมอิงในหน้าสรุปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็กด export งานออกมาใช้ ซึ่ง process งานมีแค่นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเต็ม นี่เป็นแบบนี้ฮะ ก็อันนี้คือที่ Canva ทำนะครับ ก็เป็นรูปนี้เลย แล้วก็ใส่เพลงนะครับ เอ่อ บอกนิดนึงนะครับ ถ้าบางอันที่ติดพรีเมียมเนาะ คือผมมาใช้ Account ของเพื่อนที่รู้จักกันนะครับ เขาบอกเขาไม่ค่อยได้ใช้ ผมเลยยึดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆก็จะเคลียร์เรื่องลายน้ำได้ แต่ว่าจริงๆผมมีลายน้ำแค่รูปขันรูปเดียวนะครับ อย่างอื่นเนี่ยตัวฟรีก็คือใช้ได้นะครับ หรือถ้าไม่ซีเรียสลายน้ำเนี่ยก็มีลายน้ำแปะมาด้วยก็ได้นะครับ ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ขอบคุณนะครับ ฝากด้วยนะฮะ ก็อยากจะย้ำนิดนึงนะครับ ตอนสุดท้ายเนาะ คือผมอยากจะบอกว่า จริงๆพอทำไปสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าใครติดตาม อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับ คือผมอะ copy content ข้างในอะมาเปลี่ยนแล้วก็อัปเดตให้ตรงกับเดือนนั้นที่มีนะครับ ซึ่งจริงๆ พอเรา copy เราใช้งานจริง เราไม่ต้อง เราไม่ต้องทำนานนะครับ อย่างพื้นหลังเนี่ยครับ ผมว่าหาแบบเฉยๆ เราก็ทำเนาะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็ก๊อปหน้าใน to do แบบของชิ้นงานเนี้ย เราก็เปลี่ยนเรื่องเอา ซึ่งจริงๆ เวลาทำไปอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่นานนะครับทุกคน แต่มันนานแค่แบบครั้งแรกแรกเลยที่เรากำหนดต้นแบบของเราแค่นั้นเอง ก็ไว้เป็นประมาณนี้ครับ เรากลับไปที่ หน้าผมเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค
แล้วก็ขอแอบโฆษณานิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมนะครับมีเกี่ยวกับเรียกว่าเป็นแบบคอร์สคอร์สเรียนเล็กๆแล้วกันครับชื่อว่า canva ฉบับบ้านๆนะครับก็จบรุ่นที่ สิบห้า ไปเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ซึ่งจริงๆ แอบชั่วโมงขายของนะครับตอนนี้ <laughs> ขอขายของหนึ่งนาทีนะฮะขายของของตัวเองนะครับคืออยากจะเล่าว่าจริงๆผมมีเจตนาแบบมีประสบการณ์ประมาณหนึ่งแล้วกันครับจากการทำ canva แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะ ให้พี่ๆหลายๆท่านเนี่ยได้ลองดูว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับทุกกราฟิกที่มีเนี่ย canva เขารังสรรค์มาให้แล้วนะครับต้องขอบคุณ ผู้คิดค้น canva มาณที่นี้ด้วยนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวในคลาสถัดไปนะครับตัวอย่างเนี่ยมีมันมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะฮะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าจะแบ่งในส่วนของ เงินที่ได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปสามที่ก็คือมีทางศิริราชนะครับทางเพจน้องหมามะเร็งนะครับแล้วก็ทาง เพจเกี่ยวกับมูลนิธินกเงือกนะครับที่ผมเคยทำโปรเจกต์อยู่นะครับก็เลยคิดว่าเราก็ทำอย่างเงี้ยทุกเดือนนะครับแล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็ติดตามกันเดือนเดือนถัดๆไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะในส่วนของสรุปนะครับคือส่วนตัวนะครับที่ผมอยากจะย้ำเนาะว่า วันนี้เรามาดูแล้วว่าโพสต์หนึ่งของผมเองนะครับของคุณ Pajansmoney นะครับเขาทำยังไงบ้างนะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นภาพแล้วและคิดว่า เผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถ สอบถามกันได้ครับในเพจว่าแบบเฮ้ยเราจริงๆอันนี้มันละเอียดไหมมันยุ่งไหมอะไรเงี้ยครับหรือว่าโปรเซสนี้จริงๆมันเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับก็ฝากเหมือนเดิมนะครับขวามือฮะ ทาง Facebook Page นะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือนะครับเป็นช่องของ Youtube นะครับก็จะกลับมาทำนะครับให้ได้ในเดือนละคลิปนะครับก็ฝากติดตามกันได้ ยังไงกด subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ก็ยังไงขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ